มาดูมวยหญิงกันนะครับ ระหว่างเมรีพยัคฆ์สมุยยิมจากประเทศไทยครับ จะเจอกับ อันนี้ชกกันในรูปแบบของมวยไทยนะครับมวยไทยหญิงต่อย 1-2 ครับ ฟาเซฟารีต่อยพยายามใช้หมัดเตะติดการ์ดเอาละครับใช้หมัดลุยใส่เมรีเลยครับ แหมกองเชียร์มาตะโกนอยู่ข้าง ถีบไว้ครับเมรี สำหรับฟาเซฟารีเข้ามาต่อยเมรีก็บล็อกหมัดเอาไว้ได้ ถีบไว้โดนหมัดจิ้มหน้าโอ้โหฟารีเมรีพยัคฆ์สมุยยิม ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับขณะที่ ก็คือฟาเซฟารีจากอิหร่านครับ โดนต่อยจมูกแดงเลยครับเตะ ฟารีขยับวนออก ต่อย 1-2 ครับ แทงเข่า ยังไม่มีอะไรครับต่อยเอาครับ 1-2 เตะครับมาฟารี เมรีเข้ามาหลวมๆไม่ได้นะครับฟารีก็รอจังหวะบวกฮุก ตีครับ ขยับมาพยายามงัดศอกนะครับ ฟารีขยับมาเมรีใช้แข้งฟารีต่อย 1-2 อาแล้วครับหมัดฮุกขวาครับของเมรีจิ้มเข้าหน้าของฟารีถีบไว้ครับ เมรีขยับเข้ามายกสุดท้ายครับ เข้ามาคลุกวงในแทง เมรีตีแทงโอ้โหเต็มท้องเลย ฟารี จะสักเข่าสู้เหรอครับนี่ครับเฮ้ยโอ้โหตีเพชรเลยครับเข้ามาขย้ำรัดเอวรัดคอตี ตีโอ้โหฟารีโดนถีบอีกครับเมรีถีบไว้ถีบนำก่อนเลยครับเมรี เข้ามาที่คอ แล้วตี ตีแล้วกระชากตีมาแล้วครับเมรี ยกแขนบล็อกสูงแล้วถีบนำก่อนครับถีบนำใส่ฟารีฟารีถอยโดนหมัด 1-2 เมรีเข้ามา ให้โอ้โหแทงดอกนี้แล้วตีตามอีกทีขยับ พยายามใช้หมัดนะครับฟารี ใช้หมัด เมรีพยัคฆ์สมุยยิมดูครับตีเข่า พอแทงเข่าทีโอ้โหฟารีนี่สะดุ้งเลยครับ โดนหมัดอีกครับแล้วเข้ารัดคอรัดเอวได้ ตีโอ้โห จุกครับ โดน
Three rounds of Muay Thai action. In bout number 5 here we have our winner from the black corner, Thailand, Mary Payak Samuiim. ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะของคู่ 5 ครับ สนุกกันอีกแล้วนะฮะ ขอบคุณฟาส